สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแลงนะคะ ของมื้อวันที่ 21 นะคะ เดือนสิงหาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ห้วยขาแข้งค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวเด้อค่ะ พี่น้องคะ แนวทางตำลาวของปู่ห้วยขาแข้งนะคะ งวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ เป็นแนวทางของพระกะเหรี่ยงเด้อพี่น้องเด้อ ได้มาเป็น 208 นะคะ พี่น้องคะ 208 28 20 นะคะ แล้วก็ 73 เอางวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางของปู่ห้วยขาแข้งพระกะเหรี่ยงตำลาวหลุดไปเด้อค่ะ พี่น้องคะ หลุดไป แต่ว่ามื้อนี้ก็ติดตามคือเก่านะคะ พี่น้องเนาะ ปู่ลาวมีแนวทางมาฝากแล้วนะคะ พี่น้องคะ เอา สิเป็นตัวใดแน่นะคะ เดี๋ยวเบิ่งรวยสิมาบอกสู่ฟังนะคะ ตำลาวนะคะ พี่น้องคะ แนวทางของปู่ห้วยขาแข้งเด้อพี่น้องเด้อ อันแต่ว่า <laughs> ก่อนที่สิไปเว้าเรื่องตำลาวเนาะพี่น้องเนาะ แอดก็เห็นในคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ก็ของช่องเบิ่งรวย 456 ล่ะพี่น้อง FC บางท่านบางคนเนาะ เห็นแอดเฮ็ดคลิปส่งออกตลกผีบ้าผีบอ ก็ว่าเดี๋ยวนี้ อ้าว เดี๋ยวนี้คือเป็นบ้าๆ บอๆ เนาะ ซั่นดิ เพิ่นว่า เดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยก็สิมาตอบนะคะ พี่น้องคะ คือปกติเบิ่งแล้วรวยก็สิเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เว้าสู่ฟังนะคะ บ่ได้ว่านะคะ พี่น้องคะ คือจั่งเหรียญมันมีสองด้านเนาะ ด้านที่พ่อแม่พี่น้องเห็นเนี่ย อาจสิบ่แม่นตัวตนที่เบิ่งแล้วรวยเป็นนะคะ ด้านที่เบิ่งแล้วรวยเป็นคือด้านที่แบบออกแนวบ้าๆ บอๆ แบบนั้น คือเบิ่งแล้วรวยเป็นคนแบบนั้น เป็นคนที่บ่ค่อยซีเรียส เป็นคนออกแนวนั้นล่ะพี่น้องคะ เป็นคนแบบสนุกสนานเฮฮา แต่ว่าในด้านที่เบิ่งแล้วรวยอยู่หน้าจอเนี่ย คือเบิ่งแล้วรวยเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่จริงชีวิตเบิ่งแล้วรวยสิเป็นจั่งซั้น เป็นออกแนวบ้าๆ บอๆ แบบนั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ <laughs> เหรียญมันมีสองด้านเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเบิ่งแล้วรวยเฮ็ดแบบนั้น ก็สิว่านู่นนี่นั่น แต่ว่าที่จริงแล้วเบิ่งแล้วรวยเป็นแบบนั้น เป็นแบบบ้าบอแบบนั้นนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าที่เห็นนิ่งๆ แบบนี้ก็คือ ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นอีกมุมหนึ่ง แต่ว่าที่จริงแล้วเบิ่งแล้วรวยเป็นคนบ่ค่อยมีสาระแบบนั้น เป็นคนบ้าๆ แบบนั้นนะคะ พี่น้องคะ สิได้บ่ว่า โอ๊ย เดี๋ยวนี้เบิ่งแล้วรวยคือเป็นทรงบ้าๆ บอๆ บ่แม่นนะคะ อันนั้นคือตัวตนที่แท้จริงของเบิ่งแล้วรวยเลยนะคะ อันนี้บ่แม่นตัวตนที่แท้จริงของเบิ่งแล้วรวยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ แล้วแต่ว่าเฮาสิสื่อให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเฮาในลักษณะแบบใดนะคะ พี่น้องคะ อันแบบนั้นล่ะ คือเบิ่งแล้วรวยที่แท้จริงในชีวิตในแต่ละมื้อก็สิเป็นบ้าๆบอๆแบบนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอา บัดนี้ อันนี้เบิ่งแล้วรวยบ่ได้ว่าเด้อพี่น้องเด้อ เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ก็สิเห็นแอดเฮ็ดแปลกๆไป ก็สิว่า โอ๊ย เริ่มบ้า เริ่มบอ บ่ใช่นะคะ แอดเป็นลักษณะแบบนั้นตั้งแต่เกิดแล้ว เป็นบ้าๆบอๆแบบนั้นตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ พี่น้องคะ ที่เห็นอันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งนะคะ ที่อยากสื่อให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนะคะ พี่น้องคะ เอา บัดนี้แนวทางของปู่ห้วยขาแข้งตำลาวมื้ออื่น พี่น้องคะ แนวทางของปู่ห้วยขาแข้งตำลาวมื้ออื่น ปู่ลาวก็ให้มาเนาะพี่น้องเนาะ 557 กับ 56 โอ้ย ตัวนี้รู้สึกว่าสิมาหลายเจ้ามากๆเลยนะคะ พี่น้องคะ เบิ่งแล้วรวยก็ฝันได้ตัวนี้คือกัน พี่น้อง เบิ่งแล้วรวยฝันตั้งแต่มื้อคืนนี้ได้อ คือจั่งเว้าสู่ฟังเลยพี่น้อง แอดฝันช่วงตี 3 ก็บ่รู้ว่ามันสิมาบ่ แต่ว่าแอดฝันได้จั่งซี้นะพี่น้องคะ ของปู่ลาวก็ผันมาตรงกันอีกพี่น้อง ของปู่ลาวได้ 557 กับ 56 นะคะ พี่น้องคะ แล้วก็ตัวกันนี่ 10 กับ 66 ค่ะพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อ แนวทางของปู่ห้วยขาแข้งนะคะ พระกะเหรี่ยงนะคะ พี่น้องคะ ตำลาวมื้ออื่นนะคะ 557 56 ตัวกัน 10 กับ 66 มื้ออื่นเป็นมื้อวันศุกร์ อาจสิเบิ้ล อาจสิเบิ้ลก็ได้นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่รู้สึกบ่เบิ้ลเด้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เบิ้ลนะคะ พี่น้องคะ งวดที่ผ่านมานี่เข้าตัวใดเนาะ เบิ่งแล้วรวยก็ลืมนะคะ ลืม แต่ว่ารู้สึกว่าบ่เบิ้ล บ่เบิ้ลมา 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แล้ว สองศุกร์หรือสามศุกร์นี่แหละ ประมาณนั้นพี่น้องคะ เอา บัดนี้นะคะ เฮาก็มาแคปหน้าจออีกรอบหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ แนวทางของปู่ห้วยขาแข้งนะคะ พี่น้องคะ 557 กับ 56 นะคะ พี่น้องคะ 557 กับ 56 ตัวกัน 10 กับ 66 นะคะ พี่น้องแคปหน้าจอค่ะ 557 56 ตัวกัน 10 แล้วก็ 66 นะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางตำลาวนะคะ แนวทางจากปู่ห้วยขาแข้งค่ะ พี่น้องคะ อย่าลืมค่ะ พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ห้วยขาแข้งค่ะ พี่น้องคะ เอาโอ้ย แอดเกือบลืมพี่น้อง แอดเกือบลืมนะคะ ปู่ลาวฝากมานะคะ พี่น้องคะ เว้าถึงแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ วันที่ 1 กันยายนเนาะค่ะเนาะ ปู่ลาวก็ฝากมานะคะ ปู่ลาวสิขึ้นไปจังหวัดตาก มื้อวันที่ 26 นะคะ พี่น้องคะ ปู่ลาวก็ฝากเบอร์โทรมาเนาะค่ะ พี่น้องคะ จดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานแอดก็บอกพ่อแม่พี่น้องเทื่อหนึ่งอยู่เนาะ หาเทื่อพ่อแม่พี่น้องจำเบอร์บ่ได้นะคะ พี่น้องคะ เบอร์ของปู่นะคะ 081 383 6798 ค่ะ 081 383 6798 นะคะ พี่น้องคะ รายละเอียดต่างๆ เนาะพี่น้อง โทรไปถามเรื่องวัตถุมงคล หรือว่าน้ำมันเลียงผาหรือหยังโทรไปถามปู่ตามเบอร์นั้นนะคะพี่น้องคะหรือว่าผู้ใดสิโทรไปถามเรื่องแนวทางรัฐบาลโทรไปตามเบอร์นั้นเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าปู่เราบอกว่าวันที่26ปู่สิเดินทางไปทางจังหวัดตากนะคะไปพี่น้องคะมื้อนี้ทั้งเบิดทั้งมวลของปู่ห้วยขาแข้งมีเพียงส่ำนี้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางและก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะเอาไปพี่น้องอยากให้เบิ่งรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะแอดก็สิได้รัดคิวติดตามให้ก่อนแนวทางของคุณตาทองสุขแอดไปติดตามมาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อคุณตาแล้วก็ฝากบอกนะคะว่าอย่าลืมโทรมาในโค้งสุดท้ายอีกแน่เด้อว่าซั่นไปพี่น้องคะแนวทางของคุณตางวดที่ผ่านมานี่36กับเขาโค้งสุดท้ายนะคะโค้งแรกเนี่ยคุณตาเราบ่ได้ให้36มานะคะแต่ว่าโค้งสุดท้ายคุณตาเราโทรมาบอก3คู่3หางหลัก3นะคะรู้สึกสิเป็น32 35 36ประมาณนั้นถ้าแอดจำบ่ผิดนะคะพ่อพี่น้องคะโค้งสุดท้ายแอดก็สิติดตามให้อีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่ามื้อนี้คุณตาเราก็พอดีลูกสาวเพิ่นมาจากต่างประเทศนะคะพี่น้องคะคุณตาเราก็เลยยังบ่ทันแต่ว่าเราก็เฮ็ดดีแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าเราให้เราสั่งความไว้ว่าอย่าลืมโทรมาเอาโค้งสุดท้ายอีกแน่เด้อหาเทียมีอันใดเพิ่มเติมหรือว่ามีตัวเน้นตัวใดว่าซั่นระวังสินะพี่น้องเอาถ้าติดตามอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับแนวทางของคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องคะมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะสำหรับแนวทางตำลาวที่ปู่ห้วยขาแข้งเราฝากมานำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะเอาขอบคุณพ่อพี่น้องหลายๆเด้อค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะแล้วก็สำหรับพ่อพี่น้องผู้ใดเขามาเห็นคลิปนี้บ่ทันได้กดติดตามนะคะฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเบิ่งแล้วรวยสิได้มีกำลังใจในการหาคลิปใหม่ๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พบกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ